สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มรักอุ่นใจค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำแรนดอมให้กุ๊กกิ๊กหัวใจนิดนึงค่ะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าคนที่ใช่คิดอย่างไรกับคุณนะคะคำว่าคนที่ใช่เนี่ยหมายถึงคนที่มีสถานะคบกันคู่รักสามีภรรยาก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าใช่สำหรับคุณแอบมองอยู่แอบกำลังแบบส่องเขาอยู่ก็ได้นะคะ คิดอย่างไรกับคุณแต่ว่าสถานะนี้จะต้องมีสถานะที่มีความสัมพันธ์กันนะคะคำว่าความสัมพันธ์หมายความว่า ถ้าเป็นคนที่คุณแอบชอบ แล้วเขาต้องแบบว่าเหมือนกับมีปฏิสัมพันธ์ลักษณะว่าเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของพี่เป็นอะไรลักษณะแบบนี้นะเป็นคนที่อยู่ในใจเราไม่เอาคนที่เราแบบว่าแค่มองผ่านๆหรือว่าแบบเป็นดาราอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ เอาคนที่เรามีปฏิความสัมพันธ์ ในลักษณะที่ว่าได้เห็นหน้าค่าตากันจริงๆ หรือจะเป็นสามีภรรยา คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ สามารถคิดถึงหน้าของคนที่คุณ คิดว่าคนที่คนที่ใช่นะ สมมติว่าถ้าเป็นภรรยามาดูก็ดูหน้าคิดถึงหน้าสามีลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาจะฝากข้อความอะไรถึงคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เป็นแรนดอมสั้นๆนะคะ ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับนะคะ สมาชิกช่องใหม่หลายๆคนนะคะ ที่กดติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปของอิ่มรักอุ่นใจนะคะ จะเป็นพลังบวกเป็นกำลังใจให้แล้วเราก็จะกลับมาเจอกันอย่างนี้บ่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามแม่หมอได้อีกช่องทางนึงนะคะ ที่เพจอิ่มรักอุ่นใจนะคะ กดติดตามเอาไว้ใครว่างฝากกดถูกใจไว้นะคะ จะได้พูดคุยแล้วก็ทักทายกันนะคะ ตอนนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ขออนุญาตค่ะกำไลหินค่ะนะเส้นนี้เรียกว่าทรายทองนะคะทรายทองมีคุณสมบัตินะคะ ตามชื่อเลยค่ะ ก็คือว่าดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทอง การค้าขายมิตรภาพหรือแม้แต่สิ่งดีๆที่จะเข้ามาทำให้เกิดพลังบวก หรือว่าเกิดเรื่องดีๆให้กับตัวเรานะคะ นี่เลยสวยมากๆนะคะทรายทองถือว่าโอเคเลย มีคนที่รับไปแล้วมีเอ่อเขาเรียกว่านะได้โชคมีโชคด้วยอันนี้นะคะ ก็ถือว่าสมชื่อสมฐานะของคำว่าทรายทองนะคะ บูชาหรือว่านำกลับบ้านดูได้นะคะ ในราคาที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็สมทบทุนกองบุญอุปกรณ์การแพทย์ของโรงพยาบาลนาแห้วที่แม่หมอทำอยู่ค่ะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธินะอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงนะคะว่าคำทำนายในวันนี้จะสร้างความกระชุ่มกระชวยหัวใจให้คุณอย่างไรกันบ้างค่ะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอให้คำทำนายชุดนี้เป็นประโยชน์เกิดการต่อยอดในแสงสว่างบุญใด ก็ขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนานะคะ ขอพลังแห่งครูสถิตกับการทำนายในครั้งนี้ค่ะ เรามาดูห้าใบแรกที่เป็นพลังงานของคุณในตอนนี้กันก่อน ห้าดาบค่ะ ช่วงนี้คุณเหนื่อยเนาะงานยุ่งหรือมีภาวะอะไรที่เหมือนต้องจัดการต้องลุยอยู่ในช่วงนี้นะคะอ่า เดวิลแหม ตึบตึบตึบ เก้าถ้วย สองดาบ และไปสุดท้ายเด็กถือเหรียญจริงๆอ่ะหมอคิดว่าคุณน่ะกำลังมีข้อความหรือคุณกำลังรอคอยนะคะอะไรบางอย่างจากเขาอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ค่ะการตกลงก็ได้ค่ะในเรื่องของแบบการเลื่อนสถานะความสัมพันธ์ความชัดเจนนะคะหรือรอคอยข่าวดีหรือรอคอยเรื่องราวอะไรบางอย่างจากเขาอยู่นะหรือว่าถ้าเอาตามความเป็นจริงคนที่ใช่สำหรับคุณตอนนี้ถ้ามองจากพลังงานหมอคิดว่าเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เขาอะกำลังรอคอยคำตอบหรือว่าอยากที่จะพูดกับคุณหรือก่อนหน้านี้ถ้าคุณกับเขาอะมีความเอ่อไม่เข้าใจกันหรือว่ามีเรื่องอะไรขุ่นข้องหมองใจหรือเป็นพลังงานของความรู้สึกที่แบบว่ามีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกเหมือนแบบต้องคิดเยอะอะในช่วงเนี้ยเนี่ยเป็นข้อความที่เขาฝากอยากบอกว่าเขาอะอยากได้รับความกระจ่างอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือในขณะเดียวกันคุณอาจจะอยากได้รับความกระจ่างอะไรบางสิ่งบางอย่างรวมถึงถ้าเป็นช่วงที่เรียกว่าห่างเหินกันในช่วงนี้เขาอาจจะอยากกินข้าวคุณสักมื้อนึงหรืออาจจะอยากเจอเจอคุณหรืออาจจะอยากมีเวลากับคุณเหมือนแต่ว่าที่ผ่านมาเหมือนเขาอะรอนะและเขาว่าเข้าใจว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อติดภารกิจในในชีวิตในหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ว่าบางทีอะค่ะก็อยากได้หรือว่าคุณควรที่จะมีถ้อยคำนะหรือกำลังใจหรือการติดต่อหรือการแสดงสัญลักษณ์ภาษาทางกายภาษาทางคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เขามีความรู้สึกว่า เขายังมีความหมายสำหรับคุณหรือบางทีตัวคุณเองนั่นแหละอยากได้รับอะไรบางอย่างที่เป็นภาษากายภาษาตาภาษาใจหรือคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเองก็ยังมีความแบบมีความสำคัญสำหรับเขาค่ะเรามาดูพลังงานกันดีกว่านะคะว่าคนที่ใช่เขาฝากมาบอกอะไรถึงคุณอ่ามา ล้างไพ่ก่อนนะ หกดาบค่ะ โอ้โห จริงๆแล้วว่าต้องบอกว่าเขาเรียกว่าไงดีอะ มันเหมือนเป็นพลังงานที่พูดว่าจริงๆรู้ทุกเรื่องแหละ รู้รู้ทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้น รู้ ทุกสิ่ง แต่ว่าจริงๆอะ เฝ้ามองดูอยู่นะ ฝากบอกมา เฝ้าดูอยู่ แล้วก็เอาใจช่วยนะ ให้สามารถประคับประคองหรือผ่านอุปสรรคต่างๆ หรือรวมถึงตอนนี้สถานการณ์ของคุณอะกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันไปเรื่อยๆ อ่า ลักษณะแบบนี้นะคะ เจ็ดไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า ไปทบทวนความสัมพันธ์ให้เรารู้สึกเหมือนกระชุ่มกระชวยกันสักนิดดีไหม เหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาต่างคนต่างมีแบบภารกิจหรือต่างคนต่างวุ่นวายการรับส่งลูกการดูแลการทำนู่นทำนี่เป็นเป็นลักษณะของความวุ่นวายในเรื่องของการแบบใช้ชีวิตนะในเรื่องของหน้าที่การงานการหาเงินหรืออะไรก็แล้วแต่จนทำให้มันกลายเป็นว่าความความว่าใช่อ่ะก็คือแบบมีอ่ะมีอยู่ข้างๆเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นทำให้เขามันเกิดความรู้สึกของความแบบมันไม่ใช่พลังเฉื่อยนะแต่มันเป็นเหมือนกับว่าก็รู้อะรู้รู้ว่ามีกันและกันอ่าลักษณะแบบนี้แต่ว่าในมองอีกมุมนึงมันก็มีพลังขึ้นว่าในช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะผ่านสถานการณ์ชีวิตนะการปรับเปลี่ยนในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับเราฟื้นฟูชีวิตอาจจะเป็นช่วงที่เพิ่งกลับมาค้าขายได้ดีหรือว่าเพิ่งมีโอกาสที่แบบว่าการงานหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันมีภาวะการกระเตื้องหรืออะไรคือมันก็เหมือนกับว่าวันนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่าลักษณะของการที่แบบให้ใจทุ่มเทหรือลักษณะของการที่แบบช่วยจริงๆหมอมองของพลังนี้เป็นพลังของพลังครอบครัวหรือพลังของคนที่เป็นคู่ชีวิตหรือเป็นแฟนหรือเป็นสถานะของของคนสองคนที่แบบว่าทำอะไรร่วมกันหรือมีอะไรร่วมกันที่มีเป้าหมายเดียวกันเช่นในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราประคับประคองธุรกิจประคับประคองกิจการเปิดร้านทำกิจการทำอะไรไปด้วยกันหรือแม้แต่การที่แบบว่าทำในสิ่งสิ่งนึงมีเป้าหมายในสิ่งสิ่งเดียวกันน่ะอ่าเพื่อที่เราจะช่วยกันผลักดันแล้วก็ก้าวข้ามนะไปถึงฝั่งฝันต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ดีมากค่ะเป็นพลังงานที่ดีจริงๆนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ The Emperor ราชาถือเหรียญจริงๆช่วงนี้ความสำเร็จหรือสิ่งที่เป็นเป้าหมายหรือสิ่งที่ต้องเรียกว่าทำให้คุณสองคนรู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็ประคับประคองกันเนี่ยนะคือการที่หนึ่งสามารถผ่านในแต่ละช่วงสถานการณ์ไปได้อยู่ด้วยกันในทุกๆสถานการณ์กินกินด้วยกันนะมีกระเป๋าตังค์เดียวกันหรือบางทีมันเป็นการตอบรับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยความสำเร็จของชีวิตอะที่แบบว่าโอเคถ้าสมมติว่าวันนี้คุณขายของด้วยกันคุณตั้งร้านเนี่ยวันนี้คนนึงเก็บร้านอีกคนนึงนับเงินแล้วรู้สึกเอ้ยวันนี้เราได้กำไรมันคือความรู้สึกที่แบบ ดีใจไปด้วยกันอะไรเงี้ยหรือถ้าวันนี้เออกำไรมากกำไรน้อยมันเป็นลักษณะของการที่เป็นพลังงานของการร่วมฉลองหรือการร่วมสร้างไปด้วยกันแต่ถามว่าวันนี้มันอยู่ตัวแล้วหรือยังมันอะไรแล้วหรือยังต้องบอกว่าวันนี้มันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ามันจะอยู่เฉยๆแล้วหรือยังยังมันยังเป็นพลังของการ active ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นถ้าในพลังงานของคนที่ใช่สำหรับคุณน่ะวันนี้ในสถานภาพของความว่าครอบครัวหรือสถานภาพของคนที่เรียกว่าไปด้วยกันมีต่างคนต่างมีหน้าที่ก็ได้หรือหรือมีจุดมุ่งหมายเดียวกันหรือลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ได้ในวันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นพลังของการที่แบบร่วมลุยร่วมสู้ไปด้วยกันโอบอ้อมอารีไปด้วยกันมีเป้าหมายคือความสำเร็จและมีเป้าหมายในการฟื้นฟูในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าสองแรงแข็งขันนี้นะคะถ้าขยันอดทนภาคเพียรตั้งอกตั้งใจ คุณสำเร็จแน่นอนค่ะแล้วก็คุณจะทำให้เปลี่ยนชีวิตของคุณไปได้ในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนแล้วที่สำคัญนะต้องบอกก่อนดึงบอกว่ามีคนฝั่งหนึ่งฝั่งใดอะที่เขามีความรู้สึกว่าเขาทำเต็มที่เขารู้สึกว่าเนี่ยสุดกำลังเพราะว่าบางคนอาจจะเหมือนกับว่าถ้ามองจากพลังงานของไพ่คือมีบางคนที่เขาอาจจะเปลี่ยนจากบทบาทภารกิจอย่างหนึ่งมาเป็นภารกิจอีกอย่างหนึ่งหรือเปลี่ยนบทบาทจากสถานภาพที่เขาเคยเป็นเขาเคยทำใช้ชีวิตแบบนี้เปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงต้องบอกนะถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่ายังไม่เต็มที่คุณต้องบอกว่าคุณต้องภูมิใจนะที่เขาอะแบบเปลี่ยนตัวเองมาได้ขนาดนี้แล้วพร้อมที่จะสนับสนุนให้คุณไปถึงฝั่งฝันหรือในขณะเดียวกันคือต้องบอกว่าพร้อมที่จะ support แล้วก็พร้อมที่จะไปกับคุณนี่ เด็กถือเหรียญค่ะ สี่เหรียญแหม ตอนนี้ช่วงนี้นะไพ่เขาบอกว่าการให้รางวัลชีวิตน่ะคือดูซีรีส์อยู่บ้างเนาะหรือการให้รางวัลชีวิตคือการทำกับข้าวกินหรือการให้รางวัลชีวิตคือการใช้เงินให้น้อยหน่อยหรือการให้รางวัลชีวิตเนี่ยคือลักษณะที่เรียกว่าตามตามปริมาณการเงิน <laughs> อันนี้ไพ่ขึ้นพูดเลยนะไพ่ฟ้องนะไพ่บอกว่าเหมือนกับว่าอ่ะเราคือกินด้วยกันใช่ไหมเราใช้ชีวิตไปด้วยกันเรามีก็มีด้วยกันอ่ะลักษณะแบบนี้จะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าบางทีอ่ะคือเราอ่ะคุณคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากจะให้อะไรเขาเช่นซื้อเสื้อไหมเอออะไรอย่างเงี้ยเอาอันนี้ไหมกินอันนี้ไหมอีกฝั่งเขาบอกไม่เป็นไรเอาแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้คือเหมือนกับช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหมอว่าน่ารักนะเป็นช่วงที่แบบประคับประคองเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าโอเครู้ว่าเรามีภาระค่าใช้จ่ายรู้ว่าเรามีนู่นมีนี่มีนั่นรู้ว่าเรากำลังสร้างความฝันเพราะฉะนั้นความฟุ้งเฟ้อมันจะไม่มีหรือว่าอะไรพวกที่แบบลักษณะที่เรียกว่าเออเหมือนกับให้มันใช้เงินให้น้อยที่สุดแล้วก็เก็บให้ได้มากที่สุดหรือมีให้ได้มากที่สุดในขณะเดียวกันนะคะไพ่ก็ขึ้นเตือนนิดนึงบอกว่าจริงๆอะค่ะคือดูจากพลังงานของไพ่นะสถานะของคนที่ใช่ข้างๆคุณในเวลาเนี้ย มีเขาอยากให้คุณอะเติมเต็มคำว่าการให้กันและกันความหมายคือให้กำลังใจให้ความสำคัญการที่แบบพูดคุยกันหรือการทำอะไรให้มันเป็นความรู้สึกของความชื่นอกชื่นใจในแบบฉบับของคุณอันนี้อาจจะจูงมือกันนอกจากหมูกระทะแล้วอาจจะกินอะไรอย่างอื่นที่มันอร่อยด้วยกันก็ได้นะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการแบบว่าเก็บเงินซื้อทีวีด้วยกันซื้อโทรทัศน์ด้วยกันซื้อตู้เย็นด้วยกันหรือร่วมกันบริหารการจัดการการเงินว่าควรทำแบบนี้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 มันจะทำให้เกิดความรู้สึกของความมีส่วนร่วมในขณะเดียวกันนะคะก็ต้องบอกว่าคนที่ใช่ของคุณเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า เหมือนกับคุณต้องการอะไรขอให้คุณบอกเขาถ้าเกิดเขา support หรือเขาสนับสนุนคุณได้เขายินดีที่จะช่วยคุณนี่โอ้ยน่ารักอ่ะเนี่ยแปดดาบไม่พูดอ่ะเขาจะไม่รู้นะบางทีบางสิ่งบางอย่างเราอย่าคิดเองเออเองด้วยบางทีเราก็ต้องบอกว่าเออต้องการแบบนี้ต้องการลักษณะแบบนี้หรืออยากให้ทำแบบนี้อย่าไปคิดอะไรเองเออเองเพราะมันจะทำให้คุณอ่ะหมดกำลังใจและทำให้คุณอ่ะเหมือนกับเขาเรียกว่าเสียเวลาหรือเสียสุขภาพจิตในขณะเดียวกันคนที่คุณคนที่ใช่สำหรับคุณอ่ะเขาก็ต้องการให้คุณบอกเพื่อที่เขาจะได้สามารถช่วยคุณหรือสนับสนุนหรือทำให้คุณมีความรู้สึกของความไว้วางใจและอยากเป็นกำลังใจให้กับคุณโอ้โห The Tower อย่าใช้พลังความเงียบในการกดดันหรืออย่าโมโหกันหรือบางครั้งอ่ะอย่าคิดเองเออเองจะทำให้เกิดอารมณ์เสียเกิดการประชดประชันหรือเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าเหมือนกับน้อยอกน้อยใจหรืออย่าทำให้เขามีความรู้สึกว่าเอ้ยแบบ ฉันก็ทำดีแล้วอะอย่างที่พูดตั้งแต่ต้นไงเขาอะอาจจะมีความรู้สึกว่านี่เขาก็ช่วยสุดๆแล้วนะหรือเขาก็ทำให้สุดๆเขาไม่เคยทำให้ใครแบบนี้เลยนะหรือเขาไม่เคยที่จะแบบเป็นแบบนี้เลยนะแต่วันนี้คือให้แล้วก็อยู่กันด้วยความเข้าอกเข้าใจเพราะฉะนั้นน่ะต้องพูดว่าสถานการณ์นะคะมันจะเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างเข้าใจแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันและใบสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าคุณสองคนเนี่ยนะเป็นคู่ที่หรือเป็นอะไรที่เหมือนกับเขาถูกจัดสรรจัดสร้างและในเวลานี้เขาคือคนที่เหมาะที่จะอยู่หรือเหมาะที่จะช่วยเหลือคุณหรือเป็นคนที่เรียกว่าจะทำให้คุณน่ะแข็งแกร่งเติบโตนะคะแล้วก็พร้อมที่จะลงมือไปกับคุณสิ่งหนึ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกอยากจะเตือนสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้ก็คือว่าในช่วงเวลานับจากนี้ไปอาจจะมีอะไรที่เราต้องตัดสินใจร่วมกันมีเรื่องของการทำธุรกรรมร่วมกันมีเรื่องของการทำเอกสารสัญญาแต่จริงๆถ้าหมอมองหมอคิดว่าเป็นเรื่องของการตัดสินใจอะไรร่วมกันอย่างใดอย่างหนึ่งนะซึ่งอาจจะหมายถึงในการตัดสินใจตรงนี้มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ เป็นอนาคตในวันข้างหน้านะคะหรือว่าเป็นพลังงานลักษณะที่เรียกว่าตัดสินใจว่าถ้ามันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วถ้ามันมีผลที่บวกมันก็คือบวกไปพร้อมๆกันผลที่ลบมันก็อาจจะต้องลบไปพร้อมๆกันมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าในยังไงวันนี้ขอให้คุณสองคนนะคะ จูนค่ะจูนกันตัดสินใจคือยอมรับกันและกันแล้วก็ได้ในเรื่องที่เรียกว่าพัฒนาเขาเรียกนะพบกันคนละครึ่งทางอ่ะแล้วมันจะทำให้คุณอ่ะสามารถที่จะประคับประคองทุกสถานการณ์ต้องบอกว่าตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้นะและสำหรับคนที่ใช่เนี่ยของคุณเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยอย่าบั่นทอนกำลังใจกันและกันด้วยความคิดเองเออเองอย่าบั่นทอนกำลังใจกันและกันด้วยการแบบว่าใช้คำพูดว่าคุณต้องรู้หน้าที่สิหรืออย่างอย่าบั่นทอนกำลังใจด้วยคำว่าทำไมไม่ทำแต่จงแบบว่าเปลี่ยนจากสิ่งเหล่านี้ นะคะ เป็นการที่แบบบอกกันให้ชัดเจน มีอะไรพูดกันให้ชัดเจน มีอะไรกันบอกกันให้ตรงไปตรงมา มีอะไรขอความช่วยเหลือ หรือมีสิ่งใดก็แล้วแต่พูดให้ชัดเจน ทำได้แค่ไหน ทำไม่ได้ตรงไหน แล้วจะได้สามารถประคับประคองช้อนรับในสิ่งที่มันเอ่อทำไม่ได้ หรือสิ่งที่มันจะเป็นความผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ พอช่วงจังหวะจากนี้เขาบอกว่าชีวิตมันมาเกินครึ่งแล้วอะหรือสถานการณ์สิ่งต่างๆที่คุณทำร่วมกันมันมาเกินครึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้มันต้องให้กำลังใจกัน แล้วก็ที่สำคัญคือทุกอย่างนะในชีวิตและทุกคนทุกสถานการณ์เราสามารถมีการตัดสินใจที่ผิดพลาด การวางแผนที่ผิดพลาด หรือมีอะไรที่ผิดพลาดได้ แต่ถ้าวันนี้เราปรึกษากันแชร์กันคุยกันจัดสรรกันดีๆ แล้วก็เราประคับประคองกันและกันอุดรอยรั่วของกันและกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปได้อย่างสมบูรณ์มากๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะร้ายกับเรายังไง แต่คนที่ใช่สำหรับคุณเราจะไม่ร้ายต่อกัน และที่สำคัญในวันนี้มีอะไรที่เราคุณข้องหมองใจหรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่เข้าใจกัน มีอะไรที่เราคิดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียว บางทีอ่ะท้ายที่สุดเราต้องแก้ที่ตัวเราเอง แล้วก็ที่สำคัญคือบางอย่างนะ มันไม่ต้องทดสอบก็ได้นะว่าฉันรักเธอไหมเธอรักฉันหรือเปล่า บางอย่างการกระทำสำคัญกว่าคำพูด และที่สำคัญตอนนี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นเตือนก็คือว่าคุณไม่ควรคิดเองเออเองฝ่ายเดียว และคุณไม่ควรแบกรับอะไรไว้เองเพียงฝ่ายเดียว แต่คุณควรแชร์ความรู้สึกความคิดมุมมอง แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันเพื่อประคับประคองไปได้ในทิศทางเดียวกัน และวันข้างหน้าหรืออะไรที่จะเกิดขึ้นจากในคลิปนี้มันจะเป็นการบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ดี คุณจะฉลองไปด้วยกัน ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี คุณจะกอดคอร้องไห้ปลอบใจกันและกัน แล้วสามารถที่จะฝ่าฟันสิ่งต่างๆให้ถึงความสำเร็จได้อย่างแท้จริงแน่นอน ต้องบอกว่าคนที่ใช่ฝากบอกอะไรถึงคุณในวันนี้เป็นข้อความที่ดีนะ เป็นข้อความที่เขาแค่บอกให้รู้ว่าอย่าเครียด เขาแค่บอกให้คุณรู้ว่าเข้าใจในความเหนื่อย เขาแค่บอกให้คุณรู้ว่าเขาอาจจะมีข้อจำกัดในการที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทำอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของคุณ แต่สิ่งหนึ่งอ่ะเขาพร้อมที่จะสนับสนุนและลงมือทำและพร้อมที่จะเขาเรียกว่านะแบ่งปันและแชร์ความรู้สึกของคุณค่ะ เรามาดูอีกห้าใบสุดท้ายกันดีกว่านะคะว่าแล้วไพ่อยากบอกอะไร อยากบอกอะไรกับคนที่ใช่นะ และอยากบอกอะไรกับคุณ เพื่อที่คุณกับคนที่ใช่จะได้ดำเนินไปถึงคำว่าที่สุดของคำว่ากำลังใจค่ะอ่ะ เรามาล้างไพ่กัน ราชาไม้เท้า สามไม้เท้า สี่ดาบ อัศวินไม้เท้า และใบสุดท้าย ราชาถือถ้วย เขาบอกว่าเขาอาจเขาอ่ะอาจจะไม่โรแมนติก จริงๆเขาเป็นคนโรแมนติก แต่เขาอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออก แล้วก็ที่สำคัญเขาอ่ะอาจจะแบบ เหมือนกับที่ผ่านมา คือเหมือนกับ คือเขาอาจจะเป็นคนที่คิดว่าแบบความโรแมนติกของเขาอ่ะ คือการที่แบบส่งรอยยิ้มเสียงหัวเราะ การที่แบบเหมือนคุณมีความสุขอ่ะ เขาคือก็คือมีความสุข เวลาที่คุณเครียดเขาก็อยากจะปลอบใจคุณ แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่อาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าทำอะไรแล้วแบบว่าทำให้คุณรู้สึกดี เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณเป็นคนเก่ง เออ คุณเป็นคนเก่ง แล้วคุณเป็นนักจัดการ คุณเป็นนักวางแผน แล้วคุณเป็นคนที่ลงมือทำ แต่เขาอะพร้อมจะเป็นแรง เป็นมือเป็นเท้าให้กับคุณ พร้อมจะสนับสนุนส่งเสริม พร้อมจะไปกับคุณ และที่สำคัญคือจริงๆอะเขาอยากจะบอกว่าเขาฝากบอกว่า เขาอยากให้คุณมีความสุข และก็อยากให้สิ่งที่คุณทำอ่ะประสบความสำเร็จ รวมถึงต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะความโรแมนติกของเขาอ่ะคือการดูแลคุณนะ คือการดูแลคุณในตรงนี้คือเขาอาจจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณมีความรู้สึกว่าเป็นความคุ้นเคย คุณก็เลยจะรู้สึกว่า อืม เนี่ย เช่นกินข้าวเขาจะเป็นคนที่ตักข้าวให้คุณเขาจะเป็นคนที่ล้างจานให้คุณ เขาจะเป็นคนที่บอกว่าเออไปทำงานเลยป่ะเดี๋ยวจัดการตรงนี้ให้ เขาอาจจะเป็นคนที่บอกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวทำอันนี้ให้ให้เราแบบเปิดทางให้กับเรา ลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าความโรแมนติกของเขาอ่ะมันคือการที่เขาได้ดูแลคุณอยู่ห่างๆ และเขามีวิธีในการที่เขาจะแสดงความโรแมนติกของคุณ แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าหวานแหววแต๋วจ๋า หรืออาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าชัดเจน อาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าต้องเขียนการ์ดอะไรแบบนี้ให้แล้วซ้ำหรือไม่ใช่คนที่ส่งไลน์ แต่เป็นคนที่มีอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับคุณ คุณอยู่ในสายตาอยู่ในการโฟกัสของเขาเสมอ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่า ซื้ออะไรมาให้ อาจจะไม่ใช่คนที่แบบ คือไม่ใช่คนที่สมบูรณ์ แต่เขาเป็นคนที่สนับสนุน เป็นคนที่แบบพร้อมจะเดินไปกับคุณ เป็นคนที่ถ้าวันหนึ่งถามว่าไปไหม เขาจะบอกเออไปก็ได้ เอออะไรเงี้ย ไป อย่างน้อยคือ เอาไปแล้วก็ให้คุณทำสิ แล้วเขายืนอยู่ห่างๆไปเป็นเพื่อนแล้วสักเนี้ย เพราะฉะนั้นพลังของคุณในตอนนี้ต้องบอกว่าหมอมองว่า จริงๆนะ ถ้าเอาจริงๆจริงๆก็คือกลับมองว่าคนที่ใช่อยากบอกอะไรกับคุณเนี่ย เขาแค่อยากให้คุณเข้าใจเขาแค่นั้นเอง แล้วก็ที่สำคัญอ่ะ ความโรแมนติก หรือการเชื่อม หรือการทำให้ความรักของคุณอ่ะ หรือความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันสดชื่นขึ้นอ่ะ คือการที่วันนี้คุณ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คุณอยู่กับความคุ้นเคยที่มีเขา แล้วคุณอยู่กับความเคยชินในการดูแลของเขา การตักข้าวให้ การล้างจานให้ การถูบ้านให้ การเก็บผ้าให้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำแบ่งเบาภาระหรือ support คุณนี่แหละคือความโรแมนติกของเขา และที่สำคัญคุณน่ะอยู่กับคนที่เป็นสายเปย์ด้วยนะ อันนี้ต้องพูดว่าเขาจะเปย์ต่อเมื่อเขามีเปย์นะจ๊ะ อ่าลักษณะแบบนี้ เพราะว่าพลังงานของคุณอาจจะเป็นพลังงานของคุณ อาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่าเขาไม่ได้เปย์ด้วยด้วยปัจจัย แต่เขาเปย์ด้วยการให้ทั้งใจเป็นของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าคนที่ใช่นะคะ เขาฝากบอกอะไร เขาอวยพรคุณให้คุณประสบความสำเร็จก้าวเดินต่อไปในเส้นทางที่คุณปรารถนา แล้วก็รวมถึง เขาอยู่ข้างๆนะ เพียงแต่ว่าพลังการอยู่ข้างๆของเขา คือเขาอยู่ในส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีสำหรับคนที่กำลังฟังคลิปนี้รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมวันนี้คนข้างๆฉันดูเหมือนแบบไม่ไม่มีอะไรที่หวานแหววกับฉันเลย หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบไอ้นี่แบบถ้ารู้สึกแบบมันก็เหมือนกับเดิมเดิมเดิมทุกๆวันอะบางทีนะพรุ่งถ้าพรุ่งนี้เช้าเขาชงกาแฟให้ ลองใช้เวลาใช้ใจแล้วก็ใช้ความสบายๆแบบ เขาเรียกนะชิมกาแฟเขาสิ เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยรสชาติมันยังเหมือนเดิมนะ แสดงว่าเขายังใส่ใจในสิ่งที่เราในสิ่งที่เราเคยบอก วันนี้ฟังคลิปนี้เสร็จอาจจะไปยืนมองเขาล้างจานให้เรา ไปยืนมองเขาทำนู่นทำนี่ให้เราเราจะรู้สึกว่าอันนี้แหละคือความใส่ใจคือความโรแมนติกที่เขามีให้กับเราค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ความกุ๊กกิ๊กในหัวใจ จะทำให้เขาเรียกว่านะเราแบบได้รับการเติมเต็มในมุมมองของความสุข ในมุมมองของความรัก และหวังว่าคนที่ใช่นะคะ ข้อความนี้ที่เขาฝากบอกจะทำให้คุณ มีกำลังใจ และทำให้คุณมีความรู้สึกว่ายังมีความรักดีๆ ยังมีคนดีๆ ยังมีใครสักคนที่ดูแลคุณอยู่ค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าของอิ่มรักอุ่นใจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ อย่าลืมกดติดตามแม่หมอที่เพจอิ่มรักอุ่นใจด้วยนะคะ แล้วไว้มีโอกาสทักทายกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ